ทุกคนค่ะ มีร้านเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งอยู่แถวในซอยบางเหนียวทุกคน จะบอกว่าร้านเนี้ยอยู่ติดกับศาลเจ้าเล็กๆ ซึ่งนุ้ยขับรถผ่าน แล้วนุ้ยดูออกเลยว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ มันเป็น เหมือนหมี่ผัดฮกเกี้ยนอะสไตล์ภูเก็ตอะเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะทุกคน แล้วก็เขาจะเสิร์ฟไอเนี้ยค่ะทุกคนเป็นหอมแดง แล้วก็เป็นเหมือน เอ่อกุ้ยช่าย ใครชอบกุ้ยช่ายก็กินนะคะ แต่ว่ามันไม่ชอบไม่ชอบหอมแดงเดี๋ยวมาลองชิมกัน ทุกคนดูแล้วแบบเอาจริงนะน่าอร่อยแน่ๆอร่อยต้องอร่อยแน่ๆนุ้ยสั่งเป็นหมี่เหลืองผัดนะคะ เป็นสไตล์แบบหมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะ จริงๆอุ้ยดูดิยังเป็นแบบ ยังเป็นแบบ เตาถ่านอยู่เลยอะ เลิศทุกคน ร้านจะอยู่แถวๆ บางเหนียวนะ เดี๋ยวไปชิมรสชาติกัน ทุกคนมาแล้วนี่ดูหน้าตานะ คือมันเป็น หมี่ผัดสไตล์ภูเก็ตอะทุกคนเป็นอะไรที่ชอบมาก ไม่สั่งเป็นใส่ปลานะคะ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ปรุงนะทุกคนเริ่มต้นก่อน ลองชิมแบบไม่ปรุงดูนะ ร้านเขาจะเป็นร้านแบบดูแบบเก่าๆแก่ๆอะไรเงี้ยเออถ้าร้านแบบเนี้ยว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเอาจริง คือไม่ชิมก็มีความรู้สึกว่าน่าจะอร่อยแล้ว ชิมน้ำก่อนนะมันจะมีแบบเป็นน้ำขลุกขลิกทุกคนมันไม่ใช่เป็นบะหมี่น้ำนะแต่มันเป็น บะหมี่แห้ง อืม อร่อย ตอนนี้ต้องปรุงอีกคนนี้ชอบทานเผ็ด ทุกคนแบบ ไอ้บะหมี่เหลืองเนี่ยเวลาแบบมันกินกันกับ หอมแดงมันจะหวานหวานนะ อันนี้หอมแดงนะเนี่ยใส่ไปละ มันจะหวานหวานทุกคนไม่ปรุงใส่พริกไปเพิ่มละว่าชอบทานเผ็ด อืมเดี๋ยวไปกินก่อนนะ มันจะหวานหวาน ทุกคนจะหมดชามแล้วอะมันเป็นรสชาติที่แบบคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆอะเราชอบมากอะ สาวภูเก็ตแบบนี่เป็นคนที่ชอบกินแบบนี้นะมันเป็นอาหารแบบ กึ่งอาหารจีนไงภูเก็ตเป็นจังหวัดที่แบบได้รับวัฒนธรรมจีนมาทุกคนแล้วมันเป็นรสชาติที่แบบคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ นี่มันลองครั้งแรกนะอร่อยมาก ทุกคน ให้คะแนนเต็มสิบนะ มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมาก อร่อยมาก นั่นก็พี่เจ้าของร้านนะคะ ใจดีมากนะคะ โอ้โหทุกคน เอ่อพิกัดร้านนะคะ อยู่แถว บางเหนียวเลยทุกคนเนี่ย อันนั้นโรงเรียนบางเหนียวใช่ไหมโรงเรียนบ้านบางเหนียวจะอยู่ตรงนู้นนะ เห็นป่ะเดี๋ยวซูมให้ดูมันน่าจะ ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ร้านจะอยู่ติดกับศาลเจ้าเลยค่ะทุกคน ยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามาชิมกันนะคะ หมี่ผัดสไตล์ภูเก็ตนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาลองร้านนี้เหมือนกันนะ อร่อย รสชาติดั้งเดิม รสชาติแบบรสชาติตั้งแต่แบบคุ้นเคยแต่เด็กๆอะไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย